สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 19 พฤษภาคม 2568 ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะ เป็นของเลขของเพื่อนพี่ต่าย อ.ลับแลนะครับ เลขของเพื่อนพี่ต่ายนะครับ งวดที่แล้วเพิ่นส่งมาให้ครับผมเนาะ นี่ครับ วันที่ 12 พฤษภาคมครับ นี่ครับผม เพิ่นเหมา 7887 เยอะมากครับผมเนาะ นี่ครับผม เหมาเม็ดเดียว 7887 นี่ครับ เห็นไหมครับ FC ทางช่อง แต่ว่าส่วนมากครับผมเนาะ จะซื้อ 78 มากกว่าครับผมเนาะ นี่ครับ 7887 นะครับ ของเพื่อนพี่ต่าย อ.ลับแลนะครับ เพิ่นแจ้งเข้ามาว่าเพิ่นถืกมาแล้วครับผมเนาะ ถูกมาแล้ว 4 งวดติดต่อกันนะครับ นี่ครับ ชอบเลขนี้ค่ะ งวดที่แล้วก็ถูกค่ะ แต่ไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่ เพราะไปบวชลูกชายนะครับผมเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นชอบ 7887 ครับผม นี่ครับ ชอบเลขนี้ค่ะ นี่ครับผม เพิ่นส่งมาให้ครับผมเนาะ นี่ครับ 36 63 ล่างครับผมเนาะ แล้วก็มี 85 ครับผม นี่ครับ นี่ครับผม แล้วก็ 06 นะครับ เดี๋ยวผมให้ FC ทางช่องเบิ่งครับผมเนาะ นี่ครับ 36 ล่างครับ 85 ล่างครับ 06 ล่างนะครับ แล้วก็นี่ครับผม 87 นะครับผม ล่างนะครับ เพิ่นส่งมาให้ครับผมเนาะ เพิ่นแจ้งคำมาว่าครับผมเนาะ นี่ครับ เพิ่นแจ้งคำมาว่า เป็นไงคะ เลขพี่แมวครับผมเนาะ หรือว่าเลขของเพื่อนพี่ต่าย อ.ลับแลนะครับ ถูกมาแล้ว 4 งวดนะคะ เป็นเลขล่างอย่างเดียวค่ะ นี่ครับ พหัสถูกไหม พี่แมว ให้คุณพหัสไปก่อนเลขออกนะคะ นี่ครับผม ผมว่าไม่ถูกครับ เพราะว่าผมซื้อ 17 กับ 97 เยอะมากครับผมเนาะ งวดที่แล้วนะครับ เลขออก 87 นะครับ เสียดายมากครับ นี่ครับ เดี๋ยวงวดนี้ได้มา จะให้อีก ลองซื้อดู ไม่ต้องซื้อเยอะก็ได้ค่ะ พี่แมวถูกมาแล้ว 4 งวดครับ นี่ครับผม เพิ่นว่าเพิ่นถืกมาแล้ว 4 งวดติดต่อกันครับผมเนาะ นี่ครับ 36 ล่างครับ แล้วก็มา 85 ล่างครับ แล้วก็มา 06 ล่างครับ แล้วก็มา นี่ครับผม 87 ล่างนะครับ ล่างอย่างเดียวนะครับ นี่ครับผมเนาะ ของเลขของเพื่อนพี่ต่ายอลับแลนะครับ ก่อนอื่นครับผมพา FC ทางช่องครับผมเนาะมาดูของ FC เลยก่อนดีกว่าครับผมเนาะเพราะว่าผมลงคลิปไปแล้ว FC ทางช่องก็บ่เห็นเยอะมากครับ วิ่งล่างตัวเดียวของ FC เลยหรือว่านะครับ ลุงอยู่ที่อำเภอเมืองครับจังหวัดเลยนะครับ นี่ครับ ให้ 5 ออก 5 4 ให้ 2 ออก 3 2 ให้ 3 ออก 3 6 ให้ 8 ออก 8 5 ให้ 0 ออก 0 6 นี่ครับงวดที่แล้วได้ 1 นะครับ ไม่เข้าครับผมเนาะเลขออก 8 7 ครับงวดนี้นะครับของ FC เลยครับผมเนาะ9 เม็ดเดียวครับ พร้อมจับคู่ให้เม็ดเดียวเน้นๆนะครับ นั่นก็คือครับล่างเด่นที่ 9 ครับ 93 เม็ดเดียวนะครับ แคปหน้าจอนะครับ โอเคครับผมเนาะมาครับผมมา ก่อนอื่นครับมาดูของแม่สระบุรีก่อนนะครับ แม่สระบุรีนะครับผมเนาะเพราะว่ามี FC ทางช่องขอมาครับผมเนาะพหัสทำไมไม่เห็นของแม่สระบุรีเลย ทั้งที่ผมลงคลิปตั้งแต่วันที่ 17 แล้วนะครับผมเนาะหลังเลขออกครับงวดก่อนนะครับ บน 0 กับ 1 มาที่ 0 นะครับ แต่ว่าจับคู่ไม่เข้าครับผมเนาะแม่บจับ 09 ให้ครับนี่ครับไม่จับ 09 ให้นี่ครับผมเนาะติดล่างเดินดีครับผมติดล่างเดินดีมี 4 5 6 7 นะครับ 4 5 6 7 นะครับงวดนี้ก็เป็น 4 5 6 7 นะครับ ติดล่างเดินดีของแม่สระบุรีนะครับนี่ครับแคปหน้าจอครับผมเนาะของแม่สระบุรีนะครับมาครับผมพา FC ทางช่องครับผมเนาะมาดูเลขของเพื่อนพี่ต่ายอลับแลดีกว่าครับ เลขของเพื่อนพี่ต่ายอลับแลนี่ครับผมเลขนี้ค่ะ คุณประหัตลองซื้อดูนะคะเขาคำนวณก่อนออกค่ะ ไม่ใช่มาออกแล้วคำนวณนี่ครับผมเนาะทุกเล่มที่ซื้อมาวันหวยออกจะต้องมีงวดใหม่มาขายแล้วค่ะนี่ครับผมงวดนี้เป็นแบบนี้นะครับนี่ครับผมเนาะเดี๋ยวดูก่อนสินี่ครับ แต่ว่าเพิ่นเน้นๆที่ เน้นที่ 9229 นะครับ 2992 นะครับ เม็ดเดียวนะครับ ล่างอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าผมอยากให้ FC ทางช่องนะครับผมเนาะซื้อบนกันล่างหน่อยนะครับ นี่ครับผมเนาะ เลขสวยมากค่ะคุณพหัสซื้อไว้ สักคู่สองคู่ก็ได้นะคะติดกระเป๋าไว้พี่แมวหาซื้อแล้ว เพราะเลขตัวนี้ มันเป็นเลขดังมาตลอด เดี๋ยวมันก็ บดค่ะ นี่ครับผม เห็นมากครับผมเนาะเม็ดเดียวครับ2992นะครับกลับด้วยนะครับ เพิ่นแจ้งเขาบอกว่าเพิ่นถือมา4 งวดติดต่อกันแล้วครับผมเนาะ นี่ครับตั้งแต่งวด36ล่างครับ แล้วก็มา85ล่างครับ แล้วก็มา06ล่างครับ แล้วก็มา87ล่างนะครับนี่ครับ แต่ว่า4ตัวนี้เนี่ยมีตัวไหนเอ่ย4ตัว ผมดูก่อนสิ นี่ครับผมเนาะเพิ่นเห็นมากแค่นี้ครับผม2992นะครับ เม็ดเดียวครับผมเนาะเลขของเพื่อนพี่ต่ายอลับแลนะครับ เพิ่นซื้อลอตเตอรี่เยอะมากครับผมเนาะนี่ครับส่งมาให้ผม ซื้อนะครับนี่ครับผมเนาะส่งมาให้ผมไปหาหยิบจับหน่อยนะพหัส7887นะครับส่งมาวันที่12พฤษภานะครับนี่ครับ เพิ่นเหมามาเยอะมากครับผมนี่ครับ8778นะครับ นี่ครับผม78 78 78 78 78ฝั่งนี้ นี่ครับผม87มีแค่ มันเยอะนะครับผมเนาะส่วนมากจะเป็น78นะครับ ก็ถือว่า เพิ่นซื้อเยอะมากครับผมเนาะ ถูกมาแล้ว4 งวดนะพหัสเพิ่นแจงข่าวมากครับผมเนาะแต่ว่าส่วนมากครับจะเป็นเลขล่างครับผมเนาะจะเป็นเลขล่างครับแต่ว่าผมขอให้เป็นบนล่างจะดีกว่าครับผมเนาะเพราะว่ามีเลขแค่คู่เดียวเองนะครับ9229นะครับเลขของเพื่อนพี่ต่ายอลับแลนะครับ เลขเพื่อนครับ เพราะว่าครับผมเนาะ เพิ่นรู้จักกับพี่ตายอยู่ครับผมเพิ่นแจ้งข่าวมาครับผมเนาะ เลขเพื่อนพี่ต่ายอลับแลครับ เลขของเพื่อนพี่ต่ายอลับแลนะครับ ให้มา เม็ดเดียวครับ2 9 9 2นะครับเน้นล่างครับ เน้นล่าง กันบนนะครับ นี่ครับ เน้นล่างกันบนนะครับ เพราะว่าเลขชุดนี้ครับผมเนาะ เพิ่นแจ้งเข้ามาว่า เข้าล่างมาแล้ว 4 งวดติดต่อกันครับผมเนาะ เพิ่นก็ถืกมา 4 งวดติดต่อกันแล้วครับ อยากแบ่งปัน FC ทางช่องนะครับ ลงวันที่ 1/6/68 นะครับ เนาะ มาแคปหน้าจอครับผมเนาะ เลขของเพื่อนพี่ต่าย อ.ลับแลนะครับ ส่วนของพี่ต่าย อ.ลับแล ของพี่ต่าย อ.ลับแล งวดที่แล้ว ผมดูก่อนนะครับ ผมดูก่อนแป๊บนึงนะครับผมเนาะ งวดที่แล้วก็ให้เลขล็อกวงในนะครับ ให้ที่ 0990 ล่างครับ แต่ว่าขึ้นบนนะครับ นี่ครับผม เลขล็อกวงในครับ ให้ 0990 ล่าง แต่ว่าขึ้นบนนะครับ โอเคครับผมเนาะ กะสุดท้ายนี้ครับ ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์ กดแชร์นะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ